미안해 사랑해 용서해 I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해. I need you girl 왜 다칠 거라면서.
안녕하세요 พี เอส Pittawat 입니다 สวัสดีครับผมว่าผม พี เอส Pittawat กับเกม Criminal Case นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับไฟล์เพิ่มเติมแล้วโอ้โห ได้การสอบสวนเพิ่มเติมมาแล้วนะ ไปกันเลยครับผม Unlock โอ้ พี เอส Pittawat ดูเหมือนว่าเธอจะทำงานครั้งนี้ได้ดีอีกแล้วนะ อืม อย่างไรก็ตามนะอืม เธอควรที่จะทำงานเพื่อประชาชนของกริมบอร์ดซิตี้นี้นะ อืม ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธออีกมากมายแน่เลยนะ โอ้ มีสามคนนะที่ต้องทำเดี๋ยวแคปแป๊บ เจอเรียบร้อย โอเค มีไอคนขายยาคนหนึ่งแล้วก็คนที่เจอศพแล้วก็แฟนของแดนนะฮะ โอเค อือหือบูลด็อกนะไหนดูดิมันมีแบบให้ดูปะอ๋อไม่มีอะไรอ่ะ เอ้าทำไมมันไม่เหมือนอันที่แล้ววะ เออ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคเราทำอะไรวะเมื่อกี้ ลืม อ๋อ คุยกับทั้งสามคนนะ โอเค คุยกับคนนี้ก่อน เจมส์สมิธ โอ้ เธอมาที่นี่แล้วเหรอ อืม ดูเหมือนว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอนะ เออเออ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มิสเตอร์สมิธ เออ ฉัน ฉันทำ delivery form เหรอ ข้อความ เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนใบสั่งอะไรสักอย่างนะ ตกไว้อยู่ที่นั่นน่ะ อืม ฉันต้องรักษางานของฉันให้ได้นะ เออ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปยังไงอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรากับ พี เอส Pittawat จะไปที่ท่าเรือนะ แล้วก็จะไปรายงานกับสมุยคิงด้วยนะ โอเค ไม่ต้องห่วงหรอก อือหือ มาถึงก็ให้หาของว่างั้น โอเค เราก็ต้องเราคุยให้จบก่อนทีเดียวนะครับ จะได้แบบมสวรไม่เสียเวลา ไป คุยกับแฟนของแดนเซลลี่ โอ้ แกอีกแล้วเหรอ อืม ฉันว่านะ ที่เธอมาที่นี่อ่ะ เธอที่จะ เธออะอ๋อ จะมาพูดว่า ฉันรัก ฉันรักจัสไดอ๋อ พูดเกี่ยวกับแดนอะไรแบบนี้ โอเค เก็ตแล้วนะ เซลลี่ เออ พี เอส Pittawat กับฉันอ่ะ แค่จะมา check up เธอเฉยๆนะ มาตรวจตาคุณอ่ะ ว่าคุณเป็นไงบ้างอะไรแบบเนี้ย โอ้ ฉัน ฉันไม่สามารถหายา anti depressant หรอ น่าเป็นยาต้านอะไรบางอย่างเนาะ โอ้ ที่ฉันหายานี้ไม่เจอที่ด็อกที่หมอเอามาให้ฉันน่ะ ฉัน ฉัน โอเคฟังล่ะ เดี๋ยว <coughs> ทำไมเธอไม่ลองไปเดินสูดอากาศข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยว พี เอส พิทวัฒน์จะใช้ Six Sense ในการหาของของเธอเอง โอเค ฉันว่าฉันจะหายาของเธอได้นะ โอ้ ทำไมเธอต้องทำให้ฉันด้วยเนี่ย โอ้ ขอบคุณมากนะ จ้ะ ขอบคุณครับ <laughs> ไป เหลืออีกคนนึงนะ คนขายยา บาร์ตวิลเลียม แล้วมันไม่คุยกับอีป้าคนนี้ อ๋อ เพราะป้าไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้เหรอ คือคนอื่นมันก็ไม่เกี่ยวเลยนะ จริงๆอ่ะ โอ้ ดีเลยอ่ะ อืม ฉันทำกระเป๋าของฉันหายอ่ะ เธอช่วยหาของที่ฉันหน่อยได้ไหมนะ เอ๊ะ ทำไม What make you think อ๋อ ทำไมคิดว่าพวกเราจะช่วยคุณด้วยล่ะ โอ้ ได้โปรดเถอะ เธอก็รู้อยู่ว่า Viper ตอนเนี้ยมันเต็มถนนหมดเลยก็ไอ้แก๊งนั่นแหละเต็มถนนนะ ตอนนี้เขารู้สึก บูลด็อกอ่ะ อ๋อแบบเรื่องบูลด็อกแน่เลยนะฮะที่ทำให้เขามาเหมือนประท้วงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ฉันไม่อยากจะตายด้วยอ่ะ เพื่อที่จะไปหากระเป๋าอันนั้นน่ะ โอเคเธอโชคดีแล้วอ่ะที่พวกเราสืบคดีเสร็จหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันก็อารมณ์ดีอยู่ด้วยนะ ฉันจะทำบางอย่างที่ดีเพื่อเธอแล้วกัน เป็นการแลกเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย โอเค พี เอส พินวัฒน์เราลองไปดูถนนกันเถอะว่ามันมีกระเป๋าของบาสหรือเปล่าอ่ะ อืมมีแบบอารมณ์ดีแล้วไม่ด้วย โอ้โห เกลียดนะ ความพี่โจรเรา โอเค ได้ตอนนี้ก็เป็นช่วงแจกจ่ายพลังงานที่มีทั้งหมด ไป ไปหาที่อูโกนมีอะไรบ้าง โอเค พี่เกรซ พี่เกรซ ตอนนี้พลังงานมันเต็มไงเธอ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ย โอเค หาของหาของ umbrella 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 อยู่ไหนวะ เฮ้ย umbrella อยู่ไหน หาไม่เจอ เฮ้ย จริงจังเนี่ย เดี๋ยวกดดูแป๊บ อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ สีเหลือง โอเค เจอแล้ว อันเล็กมาก โอเค เปเปอร์ อ่า เจอแล้ว น่าจะใช่แหละอันนี้ โอเค Delivery Form เจอแล้ว แล้วก็ Playing Card ใช่ไหม Paper Plane School Cushion เนี่ย อ้าว ไม่ใช่เลย อะไรวะ อ๋อ ไอ้นี้ ไอ้บ้าเออ แล้วก็แว่น เลื่อย บี สิบสาม ตรงนี้ แล้วก็วิดีโอเทป โอเค ครบทุกอย่างนะครับ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเจอ Delivery Form อย่างเร็วกว่าที่คิดนะ พี เอส พิทวัฒน์เอาไปให้เจมส์กันเถอะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปให้นะ สืบแบบหาของให้เสร็จหมดกูนอะไรอย่างงี้ โอเค ไปที่วิ่ง go จึก โอเค ต่อไป พี่อเล็กซ์ อเล็ก ตึงๆได้ยังวะ เร็วๆดิ เออ โอเค mushroom อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ paintbrush นะ cereal up spoon rope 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 อยู่ไหนแล้ววะจำไม่ได้ อ๋อ อยู่นี่นะ แล้วก็ หมาก หมากแล้วหมวก cap แล้วก็ มาม่า พาสปอร์ต gallery bag เอาอยู่ในนี้เหรอ โอ้โห ยังอยู่ในนี้อีกนะครับ แล้วก็ teddy bear อยู่ตรงไหนแล้ววะ เฮ้ย อ๋อ ถูกแขวนอยู่นะ ไม่ได้เล่นนานไงเลยลืมนะ แบบแค่เข้ามาเอาพลังงานอย่างเดียวไง เพราะว่าเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ดาวเราเต็มแล้วอ่ะตอนนี้นะ โอเค send to partner โอ้ ในถุงนี้มันน่าจะมียาของเซลลี่อยู่ในนี้นะ ฉันว่านะ เราควรดูค้นหาจากในถุงนี้ดีกว่านะ มา ค่อยค้นหานะ เราบอกแล้ว แล้วทำไมต้องเอาไปใส่ในถุงด้วยอะขี้เกียจใช้ดาวเข้าใจไหม โอเค Backstreet ผมว่ามันต้องมีตอนตอนหนึ่งแน่เลยฮะที่แบบเป็นของ Viper อะแล้วแบบจับจับหัวหน้ามันเลยได้เลยแบบเนี้ยเออ ก็รอไปนะฮะ จึก Soda can hand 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 อะไรวะ อ๋อระเบิด เบิดที่เป็นน้อยหน่า เออ Bag hat นี่ Fire alarm body outline license plate wallet wallet อยู่ไหนนะไม่เจอตอนนี้ electric hazard baseball cat อ๋อ นี่ไงกระเป๋าตังค์เจอแล้ว แต่ว่าเราไม่เห็นสมาชิก Viper มาเดินสักคนนี่เลยนี่ว่า ไอ้บ้าเอ้ยถนนก็ออกจะโล่ง <laughs> ไม่ฮะ มันแค่ฉากประกอบเนาะอย่าใส่ใจเลยมาก โอเค ตอนนี้เราเจอตังค์แล้วอ่ะ วี เอส วิทยวัฒน์ฉันว่าเราควรที่จะดูอะไรสักนิดหน่อยไหมล่ะ Come on ไปฉันน่าฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของบาสนั่นแหละโอเค ฉันขอดูสักนิดก่อนนะ นิสัยอะ ไปดูของคนอื่นเฉย น่าเกลียดที่สุดนะโอเค ต่อไปก็หาของก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปคุยทีเดียวแล้วพอได้หาของนะมันก็จะมีพลังงานขึ้นมาอีกโอ้โหตอนนี้เต็มอย่างเกินเหลือเกินแล้วนะตอนนี้ หาของหาของหาของ โอ้มีแต่ส้มนะตอนนี้อ่านี่ไงจะเอากดไม่โดนนะโอเคได้ยามาแล้ว คุณเจอยา อ่านี่ไงยานะ อืม เดี๋ยวนะขออ่านแป๊บหนึ่ง นะ เอ๊แต่ว่ามันใช่แอนตี้ดิ ยาต้านอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะ อืมฉันรู้สึกว่า มันน่าจะ เซลลี่ไม่น่าจะกินยาอะไรแบบนี้นะ โอเคฉันว่าเราควรที่จะไปให้เกรซตรวจสอบก่อนนะว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า อ๋อมันอาจจะเป็นยาติดก็ได้ไงเออ ครับด้วยความแบบนี้กี่ชั่วโมงอีกอะลูก สามชั่วโมงโอ้โหเออไม่เป็นไรนะ ไป ก็ Open Tablet ไปสำรวจเป๋าตังต่อ จึง โอ้โห มีถุงยางด้วยว่ะ เต็มไปหมดเลยไอ้บ้า ไหนวะ โอ้โอ้มีรูปเอากดรูปไม่ได้ มีรูปอ่ะ โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปไวเปอร์อะไรสักอย่างนะเห็นรูปงูด้วยเมื่อกี้ โอ้มันรู้สึกว่ามีรูปที่ขาดอยู่ในกระเป๋านี้ด้วยอ่ะฉันว่ามัน ต้องเป็น รูปของคนที่สำคัญแน่เลยอ่ะ พี เอส พิทวัฒน์ลองใช้เวลาทักษะในการ เล่นจิ๊กซอว์ของเธอหน่อยสิฉันรู้สึกว่าเธอน่าจะมีมากกว่าฉันนะ อือหือ ซ่อมของอีกนะฮะ รูปไวเปอร์อ่ะผมเห็นผมเห็นจริงจังเป็นรูปงูอยู่อ่ะ go ชึบ โอ้โหมาเต็มเต็มนั่นไงเห็นไหมเห็นรูปงูไหมลูก เอาใส่ตรงไหนวะ จึบ จึบ นั่นไง ใครไม่รู้นะครับ โอ้ ไม่จริงนะมันมีรูปผู้ชายอยู่ในรูปนี้ด้วยนะอืมรู้สึกว่าจะเป็นไวเปอร์นะอือหือ นั่นไงผมบอกแล้วว่าไวเปอร์แสดงว่าบาสต้องมีอะไรไปเกี่ยวข้องกับไวเปอร์เรื่องหนึ่งแน่เลยผมว่า ไรเงียบนะเราน่ะ เออ โอเค คุยกับเจมส์ก่อนนะฮะ เอาเดลี่เวอรี่ไปส่ง โอ้ เรามีข่าวดีมาบอกด้วยนะ พี เอส วิรวัฒน์ได้เจอ Delivery Form ของเธอแล้วนะ โอ้ เออ มากนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะเปียกอะไรบางอย่างแล้วอ่ะ ฉันไม่สามารถอ่านที่อยู่ได้อ่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดีนี่ โอ้ เออ ใจเย็นๆก่อนครับ เออ เธอไม่เข้าใจฉันหรอกว่า เอมถ้าฉันสูญเสียงานของฉันน่ะ ฉันต้องตายแน่ๆเลยนะ เขาฆ่าฉันแน่เลย โอเค โอเค แต่ว่าตอนนี้คุณโชคดีแล้วครับ พี เอส วินวัฒน์เป็นผู้ที่ดีที่สุดสำหรับการแกะลายแทง เดี๋ยวเราก็จะมา โนจะ straight out no time อ๋อ น่าจะแบบหาว่าไอ้นี้มันเป็นที่อยู่ของใครในเวลาอันสั้น โอเคไหมวัฒน์อืม แล้วทำไมต้องเราด้วยวะ แกทำเองไม่ได้เหรอจูน แล้วเราต้องมาทำของอีกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกับบาสก่อนพังๆนะฮะ เฮ้ยบาสตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันที่โชคดีของเธอนะ เอ้านี่กระเป๋าตังค์คุณน่ะ แต่ว่าเราเจอรูปที่เป็นสมาชิกของไวเปอร์อยู่ในนั้นด้วยอ่ะ เธอควรจะบอกนะว่าคนนี้เป็นใครถ้าเธออยากได้กระเป๋าตังค์คืนน่ะ โอ้โจน นายมันต่ำมากอะที่จะมาดูกระเป๋าของคนอื่นน่ะ อืม ฉันรู้สึกว่า they were the one snooping around น่าจะแบบไม่มีเหตุผลอะไรแบบนี้เนาะ เออ ฉันแค่หมายถึงว่าการจ่ายภาษีเหรอ อ๋อแบบควรจะจ่ายภาษีให้ประชาชนด้วยนะ ถ้าตำรวจจะมาดูอะไรแบบนี้อะ เฮ้ย เธอก็จ่ายภาษีสิ โอเค บอกมาเถอะว่ามันคือใครนะ ก็คนคนนี้มันชื่อว่าพอเดโลเหรอ เป็นหัวหน้าของไวเปอร์เหรอ อ๋อ หัวหน้าคนใหม่ของไวเปอร์นะฮะ แล้วก็ฉันเซอร์ไพรส์ อ๋อ ฉันตกใจนะเนี่ยที่นายไม่รู้จักคนคนนี้นะ โอ้โมลี่ โอเค ฉันว่าฉันควรที่จะไปบอกกับสมุยคิงตอนนี้แล้วนะ ขอบคุณมากนะบาส เอ้า เอานี่ไป บอกตังค์คุณน่ะ โอ้โห ได้มา ห้าสิบ เอ็กซ์ พี อ้าว ไหนบอกจะไปคุยกับสมุยคิง ไอ้บ้าเออ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค ได้เวลาทำสิ่งนี้ต่อนะฮะ จึง ปึ๊บ คลีน อะไรวะ สอง แปดไหม อ่า ใช่นะ แล้วก็ จี บี แล้วก็ เอ วี อะไรอะ A H ไหมเอา เอ วี เอ็น นะ โอเค ตื้อดึง โอเค ได้ที่อยู่มาเร็ว เยี่ยมเลย พี เอส สิทธวัฒน์เอาที่อยู่ไปให้เจมกันเถอะ อือหือ ดูดีเล่นแบบ ติดต่อกันอีกแล้วอ่ะ part หนึ่งนี้แบบนานมาก อือหือ เสียงหายก็มีนะ <laughs> โอเค เอาไปให้เจมส์ เจมส์ เอา นี่เอานี่ไป มิสเตอร์สมิธ นี่คือที่อยู่นะ อืม ฉันบอกแล้ว พี เอส พิทวัฒน์เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะ ขอบคุณมากนะทุกๆคน เธอ ช่วยชีวิตฉันได้มากเลยอ่ะ โอเค เอานี่ไปนะ ขอบคุณมากนะ อู้หู ได้ชุดมาใหม่ อูตา โอเค ได้ชุดใหม่ ไปใส่ดูแป๊บว่าสวยไหม เออ โอเค มาแล้วใช่ไหม ก็จบไปคดี ไม่ยังไม่จบสิ รอยาก่อน เออ ไหนเราดูก่อน ชุด ชุด ชุดมันดูยังไงวะ เอาดูข้างนอกนะ ระหว่าง เรา ตัดอะไรแบบนี้ โอเค ดูชุดหน่อยนะ อูตา ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยเอาข้างหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราตัด ไป ตอนที่ยาเราเสร็จดีกว่าเนาะ ไปเลย อ่า นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เอ่อ ตรวจสอบยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะจบ chapter ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วนะครับผม โอเค finish จุบ โอเคละ ตอนนี้ฉันได้ผลออกมาแล้วนะ เออ มันเป็น ยา anti depressant นะฮะ มันอารมณ์ประมาณแบบยาต้านความเครียดอะไรแบบเนี้ย เออ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ได้โกหกเธอหรอก โอ้ ดีเลย ขอบคุณมากนะเกรซ เราจะไม่ลืมมันเลยนะ โอเค ตอนนี้เราควรเอายาไปให้เซลลี่นะ อือหือ มา เอายาให้เซลลี่นะฮะ ตื้อดึง ก็ talk เลย talk talk จึ๊บ โอ้ พวกเธอไปอยู่ที่ไหนอ่ะ เออ แล้วเจอยาฉันยังอ่ะ อ๋อ เราเจอแล้วนะ ไม่ต้อง worry อะไรหรอก อืม ฉันบอกแล้วนะ พี เอส พิทวัฒน์สามารถหาของได้ดีที่สุดเลยล่ะ อ๋อ แล้วนี้ก็ยาต้านความเครียดของเธอนะ อืม แล้วก็ ระวังด้วยนะ เรื่องพวกยาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ขนาดโดสอะไรแบบนี้ของยาอย่ากินเนี่ยมันเกินขนาดมากนักล่ะ โอ้ ฉันจะทำอย่างนั้นค่ะ อืม แล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันกะว่าฉันจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของฉันน่ะ สักพักหนึ่งแล้วก็ออกไปจากที่นี่เลยนะ ขอบคุณมากนะ พี เอส วิทยวัฒน์ แล้วก็โจรด้วยอ่ะ โอ้ ฉันจะไม่ลืมเลย อ่ะ นี่เอาไปเถอะนะ สำหรับพวกเธอไง โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ ตื้อดึง เย่ได้ Silver and Gold Model เรียบร้อย แล้วก็ sticker pack มา โอเค เดี๋ยวค่อยไปเปิดอัลบั้มเนาะ เดี๋ยวแลกการ์ดก่อน เดี๋ยวเปิดเลยนะฮะ เออ โอ้ เป็นรูปอะไรวะ ดูไม่ออก Move on the new crime scene เฮ้ย มันดูไม่ออกเหมือนมีคนกำลังนั่งอยู่ แล้วก็หัวแปลกๆเนี่ย <laughs> ผมว่า อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ โอเค อ่ะ กด unlock ไปก่อน อยู่ไหนวะ อ๋อ มีการย้อนกลับนะฮะ โอ้ ก็รอเวลาอีกสามวัน โอเค เราเตียอะไรแล้ว โอ้โห นี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะ น่าจะประมาณวันนี้วันอาทิตย์ของผมนะฮะ วันพุธ วัน เออ วันพุธนั่นแหละ เออ หรือไม่ก็วันอังคารนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปแลกการ์ดก่อน แลกการ์ด unlock อ๋อ ไม่ใช่ unlock สิ ต้อง sticker pack ก่อน เดี๋ยวผมก็จะไปเล่น Elite Mode รอพางๆเนาะ เออ โอเค แลกดาวหมดทุกอย่าง จึ๊บ เดี๋ยวค่อยมาเล่น Elite Mode นะ พลังงานก็จะได้ใช้แล้ว ดีใจปลื้มปิ่มนะ โอเค มา เปิด แพ็กการ์ด จึ๊บ ปิ้ง โอ้ ได้นิวมาสองอัน ขอบคุณครับ โอ้ ได้อันใหม่มาด้วยเมื่อกี้เห็น รู้สึก โอ้ อ้าว ได้อันเก่ามาก็มีนะ โห อันใหม่นี้เยอะอยู่นะ โอเค ต่อไปอีกอันนึง โอ้โห killer ได้อันเดิมอีกแล้วอ่ะ ไอ้บ้า นิสัย โอเค แล้วก็อันสุดท้าย โอ้ ได้ได้ได้ โอ้โห อันนี้ อันใหม่เยอะนะ จึ๊บ โอเค ได้เวลาเปิดอัลบั้มนะ ว้าว วันนี้ได้มาอีกอันนึงนะฮะ ใกล้ครบแล้วแหละ เนาะ ปึ๊บ โอเค นี้ครบแล้ว อันนี้ก็ครบแล้ว อันนี้เพิ่มมาอันหนึ่งถูกไหมฮะ อ้าว กดไม่โดน อันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเลย นิสัยนะ โอเค อันนี้มีเพิ่มเติมมา อ๋อ เป็นรูปมือห้อยมาอันหนึ่งเนาะ มันมีอะไรอีกอะ โอ้ นี่ได้หน้าอก <laughs> แล้วก็อันนี้โอ้ใกล้ครบแล้ว ใกล้ครบแล้ว อ่าอันนี้ก็ขาดเหมือนเดิม โอ้ เคสนี้เราได้มาตั้งหกอันเนี่ย เจมส์สมิธอันนึง โอ้ แล้วก็ฉากอันนี้อันนึงนะ โอ้โห อย่างละสอง ขอบคุณมากนะฮะ โอ้ เคสห้า จบไปอีก chapter หนึ่งอย่าง รู้สึกดีนะ โอเค สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วละครับ บ๊ายบาย